สวัสดีครับผม Bike Nice shop นะฮะมาเจอกันอีกหนึ่งคันคันแรกของ Bike Nice shop อีกแล้วนะครับผมรุ่นนี้สีนี้คันแรก Bike Nice shop ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าเป็นคันแรกเลยนะครับผม ก่อนอื่นก่อนที่จะไปชมคลิปวิดีโอรอบคันของคันนี้นะครับผม ฝากเตือนไว้นิดนึงนะครับผมช่วงนี้เนี่ย เพจโกงนะครับผมเพจโกงหรือคนที่โกง หลอกเอาเงินมัดจำ ที่ซื้อรถนะครับ เยอะมากนะครับผมเยอะมากฝากถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับอย่าเห็นแก่รถถูกนะครับรถถูกและดีไม่มีในโลกนะครับผมบางโพสต์นะผมเห็น CBR 650R ขายกันอยู่ 130,000 140,000 โอ้โห จบเลยนะฮะถ้าเจอราคานี้นะครับผมขนาดพ่อค้าซื้อเข้าเนี่ยซื้อมาขายเนี่ยยังแพงกว่านั้นตั้งหลายหมื่นเลยนะแพงกว่านั้นตั้งหลายหมื่นเลยนะครับผมฝากไว้ด้วยนะ ฝากไว้ด้วยนะครับผมซื้อรถบิ๊กไบค์มือ2มอเตอร์ไซค์มือ2ก็ดูให้ดีนะครับผมฝาก Bike Nice shop ไว้ในอ้อมกอดสัก1 ล้านไว้1 ล้านแล้วกันนะครับผมอยากได้รถสภาพดี Bike Nice shop จัดให้ คันนี้คันแรกอ่ะคันแรกเลยนะครับผม สีนี้นะครับ สีอื่นขายมาเยอะนะครับขายมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าสีเนี้ยโครงเนี้ยคันแรกของ Bike Nice shop เลย เราไปดูรอบคันกันไป สวัสดีครับผม Bike Nice shop นะฮะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสวยจัดของแต่งก็มี สวยจัดของแต่งก็มีคันนี้นะครับคันนี้อ่ะคันนี้ต้องบอกว่าใช้เงินออกรถอยู่แค่ 11,400 บาท 11,400 บาทผ่อนนะครับฟังดีนะครับผ่อน 4,600 นะครับผ่อน 4,600 4 ปี 4,600 นิดๆ4 ปีออกรถไม่แพง ผ่อนไม่แพงนะครับผมสบายสบายแล้วรถโคตรสวยโคตรใสนะครับโคตรสวยโคตรใสนะครับผมอ่ะเรามาดูเลขไมล์คันนี้กุญแจ2ดอก book service ครบนะ เรามาดูเลขไมล์ เลขไมล์อยู่ 26,000 นะครับผม วิธีการดูเลขไมล์นะครับของผมนะในฐานะที่ผมเป็นร้านนะซื้อเข้าเนี่ยอย่างอื่นเปลี่ยนได้นะครับผมยางนู่นนั่นเปลี่ยนได้แต่อย่างอื่นแต่อย่างหนึ่งนะครับที่ไม่มีทางโกหกได้นะครับผมก็สิ่งนี้นะ โซ่สเตอร์นะครับผม โซ่นะครับโซ่ยังเป็นโซ่เดิมจากโรงงาน โซ่เดิมที่มาจากโรงงานดูยังไงดูไม่ยากครับมันจะไม่มีข้อต่อนะครับผม โซ่จะไม่มีข้อต่อนะครับ นะโซ่จะไม่มีย้ำหมุดไม่มีข้อต่อไม่มีกิฟอะไรทั้งนั้นนะครับนี่โซ่จากโรงงานนะครับรับประกันว่าเลขไมล์ตรงเป๊ะนะฮะ book service อะไรครบนะ ไล่ของแต่งก่อนนะครับของแต่งมีอะไรบ้าง ชิวนะครับผมชิวของ อันนี้น่าจะเป็น โมโตซ่านะถ้าผมจำไม่ผิดนะกระจกปลายแฮนด์ของ Racing Power นะครับก้านเบรกก้านคลัตช์สีแดงนะครับก้านเบรกก้านคลัตช์สีแดงแต่งมาด้วยนะครับ <coughs> ปรับระดับได้ แฮนด์สีแดงนะครับแฮนด์สีแดงคือทรงนี้นะครับ โทนสีแดงเพราะว่าเป็นโครงแดงฮะโครงแดงกับใสเกตใสแจ๋วเลยนะครับโครงแดงใสแจ๋วต้องโครงแดงนะฮะโครงแดงกันล้มแต่งมานะครับผมกันล้มแต่งมาการ์ดหม้อน้ำพลาดได้ไงการ์ดหม้อน้ำแต่งมานะครับผมท่อ slip-on นะครับผมท่อ slip-on 3 3 2.5 นิ้วนะครับ CR Red Fit นะครับมีอะไรอีกท้ายสั้นแต่งมาไฟเลี้ยวตาแมวนี่ ไล่จบนะครับครบได้จบเลยนะของแต่งเรามาดูสภาพโดยรวมมา สวยๆรถไม่ล้มไม่ชนไม่มีอุบัติเหตุหนักใดๆทั้งสิ้นนะยางหน้ายางหลังมีแตกรายงานนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยซื้อมาไม่แทบไม่ได้ใช้เลยคอท่อดูคอท่อ นี่ใส่กิ้งนะครับสวยๆนะครับผมอ่ะสวยๆเครื่องสวยๆโครงสวยๆสวยมากนะโครงแดงนะ อ่ะแล้วมีตัวสติกเกอร์ ถังน้ำมันนะครับผมแล้วก็มีสติกเกอร์กันรอยของ Racing Power นะถังสวยๆเบาะสวยๆนะครับผมโครงแดงสวยมากนะใส่กิ้งนะสวยๆท่อสวยๆนะครับจานเบรกหน้าเนี่ยเหลือเยอะนะฮะผ้าเบรกก็ยังเหลือใช้นะครับผม สภาพโดยรวมผมว่าสวยอ่ะคือสวยเลยนะชอบ โครงแดงนี่ชอบเลยนะมีโอกาสได้มาเป็นครั้งแรกนะครั้งแรกสวิงอาร์มสวยๆโซ่สตเตอร์นี่ต้องว่าโอ้โหโอเคนะฮะอาจจะมีร่องรอยสนิมบ้างเพราะว่ายังไม่เคยเปลี่ยนโซ่มาเลยนะครับตั้งแต่ออกจากศูนย์มานะครับ เครื่องฝั่งนี้ก็โอเคสวยๆใสๆกันล้มใส่มานะครับชุดทรงก็สีสวย นะชุดทรงก็สีสวยๆเลยนะครับผมนะช่วงลงช่วงหน้าสวยนะครับผม จานเบรกหน้านี่แทบไม่กินอ่ะเอาง่ายๆนะครับผ้าเบรกเต็มนะครับใช้ยาวๆนะไม่ต้องพูดถึงนะ อ่ะ มา ถังสวยๆมาเรามาฟังเสียงเครื่องมีน็อตไทเทปิด กระจกมาด้วยนะประมาณนี้นะครับกุญแจ2ดอก book ครบนะกุญแจ2ดอก book ครบคันนี้ เล็กมาอย่างที่บอกครับ 26,000 ถือว่าน้อยนะครับรถคันนี้บอกก่อนนะครับ รถคศ 16.17 นะก็ โครงแดงครับมีปีเดียวนะครับปี 2016 นะครับผมแต่คันนี้จด 17 เลยนะจด 17 นะครับพรบภาษีครบอ่ะเรามาฟังเสียงเครื่องกัน คันนี้เนี่ยนะครับ เอาไปเนี่ยนะฮะ ไม่ต้องแต่งแล้วนะไม่ต้องแต่งแล้วนะเพราะว่าจัดทรงมาให้สวยแล้วนะ จัดทรงมาให้สวยแล้วนะครับผม ยางหลังเนี่ยจอดนานไปหน่อยนะมีแตกลายงาบ้างแต่ว่ายางดอกยังเหลือเยอะนะมีแตกลายงาบ้างนะฮะนี่เห็นไหม อยากได้ราคาไหนจัดมานะราคาท้ายคลิป เครื่องโคตรดี ประมาณนี้ เสียงสี่สูบเสียงหวานคือแต่งมาหมดแล้วนะครับคันนี้จัดทรงมาเรียบร้อยหมดแล้วเหลือแค่ลูกค้ามาซื้อไปขับนี่เห็นไง โอเคนะราคาเงินสดคันนี้นะครับผม 149,000 บาท 149,000 บาทจัดไฟแนนซ์ 157,000 บาทนะครับผมฟรีค่าบริการทุกอย่างนะครับผมเอาง่ายๆนะครับผมเพิ่มมา149,000 ใช่ไหม 149,000 เพิ่มมาอีกประมาณ 8,000 นะครับ 157,000 ราคาจัดไฟแนนซ์ เพิ่มมา 8,000 ผมจ่ายอะไรบ้างค่าจัดไฟแนนซ์ค่าประกันรถหายก็เกือบ 3,000 แล้วผมจ่ายให้ค่าโอนอีก 3-4,000 นะครับผมน้ำมันเครื่องไส้กรองพรบภาษีโอ้โหเกินหมื่นอะหมื่นถึง 15,000ผมจ่ายให้นะครับผม สดมา 149,000 บาทนะอยากได้ราคาไหนมาคุยกันนะครับผมโอเคฝากไว้อีกหนึ่งคันนะคันแรกของ Bike Nice Shop ด้วยนะครับผม Honda CB 650F ปีจดปี 2016 เอ้ยจดปี 2017 นะครับโครงแดงนะครับ limited โครงแดงนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะพร้อมใช้งานนะครับเล่มพรบภาษีครบพร้อมโอนนะพร้อมโอนได้เลยนะครับใครสนใจคันนี้โทรมาได้เลยนะ 0826871231 นะครับผม 0826871231 หรือจะ add ไลน์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับผมโอเคยินดีให้บริการนะอ่ะฝากบอกอีกนิดนึงนะครับผมฝากบอกอีกนิดนึงนะ ช่องผมเนี่ยจะ 5,000 Subscribe แล้วนะครับผมถ้าถึง 5,000 Subscribe เมื่อไหร่นะครับผมจะทำคลิปขอบคุณคลิปขอบคุณลูกค้าคืออะไรนะคลิปขอบคุณลูกค้าคือเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปนะครับผมแชร์ประสบการณ์ในการดูรถบิ๊กไบค์โดยละเอียดนะครับ คือพูดง่ายๆว่าเพื่อนๆที่จะไปซื้อรถบิ๊กไบค์มือสองนะครับ ดูคลิปนี้นะครับผม ไปซื้อด้วยตัวเองได้เลยนะครับไปซื้อด้วยตัวเองได้เลยนะครับผม 5,000 Subscribe เดี๋ยวผมจัดให้สวยๆเลยนะครับโอเคคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม สนใจคันนี้ทักมาขอบคุณครับ